นี่ต้นนี้ครับ ดูดิครับต้นอะไร บอระเพ็ด พุงช้าง หรือสบู่เลือดก็เรียกนะครับ หัวค่อนข้างจะใหญ่มาก ใหญ่มากเลยครับหัวนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นหัวสมบูรณ์ ถ่ายเป็นหลักฐานครับบอมาพบมาเจอ บอระเพ็ดพุงช้าง ก็สรรพคุณของหัวก็ ดูหัวหัวใหญ่มาก สรรพคุณช่วยบำรุงกำลังนะครับ แก้ปวดศีรษะ บำรุงกำหนัดนะครับ ก็นานๆจะมาเจอหัวขนาดนี้นะครับถ้าใครมาเจอคง ขุดเป็นไม้ประดับ แต่ของผมนี่ก็ อยู่ตรงไหนก็ไว้ตรงนั้นครับเป็นของประดับป่าต่อไปครับ ก็มาถ่ายมาดูนะครับว่า มันมี ป่านี้ยังมีสมุนไพร สบู่เลือด หรือบอระเพ็ดพุงช้างนะครับ เดี๋ยวไปดูลักษณะเถาครับดูใกล้ๆ ดูฮะ เถาก็เป็นตะปุ่มตะปุ่มตะปุ่มเหมือนกันหมดครับหัว ก็เป็นตะปุ่ม เหมือนกัน ใบไม่สามารถจะให้ดูนะครับเพราะว่า น่าจะร่วงหมด หรือจะอยู่สูง ไม่สามารถให้ดูใบได้ ดูครับ ใหญ่มากตั้งอยู่บนดินเฉยๆนะครับ หัวค่อนข้างที่จะใหญ่ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่จริงๆนู่นขนาดสันฐานมันตั้งแต่เริ่มตรงนู้น มาถึงตรงนี้ นี่เถา ครับก็คลิปนี้พามาดู บอระเพ็ดพุงช้างนะครับดูขนาดครับ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่มากนะครับก็คลิปนี้ก็ มาดูไม้แปลกประหลาดไม้ใหญ่หายากนะครับแถวนี้ไม่ค่อยเจอนะครับนานๆเดินทั้งป่ายังไม่ค่อยเจอ ว่าที่ไหนมีนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ ชมสบู่เลือดหรือบอระเพ็ดพุงช้างครับสวัสดีครับ